สามร้อยหกสิบห้า วัน คือวันทำงานของวูดดี้ในหนึ่งปี แล้วจะ balance ชีวิตยังไงล่ะ ตามวูดดี้มาเลย
ไงเราสักหน่อยไหมอ่ะ
จัดเลยพี่ ทุกการเดินทางอาจมีคำตอบ นี่สินะที่เรียกว่าปลดล็อกการทำงาน Work hard play harder จะ work ไหมนะ โทษนะครับ ขอ password ไว้ นั่นสินะวูดดี้ว่ามันก็ work จริง ๆ ด้วย แค่เราออกมา ในวันที่แสนจะธรรมดา วูดดี้ว่ามันคือความธรรมดาที่แสนจะพิเศษ บางทีมิตรภาพดีๆ อาจเกิดขึ้นกับที่ทำงานข้างนอกแบบนี้ Workation Thailand เที่ยวได้งานพร้อมประสบการณ์ดีๆ